เขาบอกว่าที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความกว้าง สี่สิบสอง วา และความยาว หกสิบสาม วา ขอวาดรูปไว้นิดหนึ่ง สี่สิบสอง กับ หกสิบสาม เนาะ กว้างยาว ต้องการแบ่งที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นนี้ให้เป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุด โดยไม่มีพื้นที่เหลือและ อ่ะ โดยไม่มีพื้นที่เหลือ การแบ่งยังไง การแบ่ง ไม่ว่าแบ่งอะไรก็แล้วแต่ อะไรก็ตามที่เราหารมันให้มันเล็กลง ทำให้มันเล็กลง เมื่อกี้คุณน้ำสอนแล้วว่ามันคือหรมเนาะ การหารหรือการแบ่งเป็นหรมเสมอ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆหาหรมได้เลยค่ะ เห็นปุ๊บรู้เลยว่าต้องหารด้วย เจ็ด ใช่ไหม เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เก้า หกสิบสาม หารต่อปะ หารอีกเนาะ หารด้วย สาม อ่ะ จบแล้วไม่หารแล้ว หรมของเราเราจะได้อยู่ที่ ยี่สิบ เอ่อ โทษ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด โอเค อันนี้คือหรมเพราะฉะนั้นเนี่ย หรมที่ได้ลองตีความ ยี่สิบเอ็ด ก็คือหมายความว่าเราจะแบ่งเป็นไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยชิ้นละ ยี่สิบเอ็ด โอเคป่ะ อย่างเช่น ข้อนี้เขาถามว่ายาวด้านละกี่วา อันนี้ก็คือคำตอบได้เลยเนาะ ยาวด้านละ ยี่สิบเอ็ด วาค่ะ ยาวด้านละ ยี่สิบเอ็ด วา นี่คือการหารให้มันเท่าๆกัน ให้เป็นจัตุรัส แนวตั้งก็ ยี่สิบเอ็ด แนวนอนก็ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้ากลับกันโจทย์ถามเพิ่ม สมมติถามยากขึ้นมานิดนึง แบ่งได้กี่ชิ้น โอเคไหม แบ่งได้กี่ชิ้น อันนี้คือคีย์สำคัญเลย แบ่งได้กี่ผืน โอ้กี่ชิ้นไม่ได้เป็นที่ดินใช่ไหม กี่ผืน หลักการบางคนตอบได้ว่าแบ่งได้กี่ผืน เอ่อ เราจะมองว่าแนวตั้งเนี่ย สี่สิบสอง อะ เราหารเป็น ยี่สิบเอ็ด เราจะหารได้ สองแถว นึกออกปะ แนวนอนความยาว หกสิบสาม แบ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ซอยย่อยๆเป็น ยี่สิบเอ็ด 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 มันจะแบ่งได้ สาม ล็อก เพราะฉะนั้นจำนวนผืนก็คือ หก ผืน หก ผืน แต่ว่าโดยในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ใช้การวาดรูปแบบนี้นะ ถ้ามันเป็น ยี่สิบสามสิบ ผืนเนี่ย หนูนั่งขีดเส้นเนี่ยตายแน่ ดูเลขล่างค่ะ ดูเลขนี้ อันนี้แล้วกันเนาะ เห็นเลขนี้ไหม แนวนอนได้สอง สองแนว แนวตั้งได้สามแนว เพราะฉะนั้นให้จับเลขแถวล่างคูณกัน ถ้ามันถามหาจำนวนผืนนะ จำนวนผืนคือ สองคูณสาม ก็จะอยู่ที่ หก ผืนนะคะ โอเคไหม แต่ข้อนี้ก็คือถ้าถามหาแค่ความยาวหาหรมก็คือจบเลย แต่ถ้าถามหาจำนวนผืนต้องเอาเลขแถวล่างมาคูณกัน